เอาละครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิวนักเตะนะครับ อันนี้เนี่ยก่อนอื่นจะไปพูดถึงอะไรก็ตามนะครับ ฝากกันไปด้วยนะครับกับสปอนเซอร์ของเรานะครับ สามแปดแปด eSport ครับ ครบทุกข่าวสารวงการ eSport ทั้งในและต่างประเทศนะครับ ไฮไลท์ประจำสัปดาห์ติดตามได้ที่ที่เดียวนะครับ สามแปดแปด eSport นี่ฮะ Ryan Giggs นะครับผมเป็นอีกหนึ่งนักเตะแมนยูละกันในปี Back to Back นะครับที่ผมจะนำมารีวิวนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันเลยนะครับในปี Back to Back เนี่ยนักเตะแมนยูเยอะมากๆจริงๆ แต่ว่าก็จะพยายามทำนักเตะทีมอื่นๆออกมาด้วยนะ อย่างตอนนี้เนี่ยก็จะมีกุนมีเมสซี่นะครับที่มี plan จะทำออกมา แต่ว่าคลิปเนี่ยอาจจะมีเดวิดเบคแฮมด้วยอีกสักหนึ่งตัวนะครับ แต่ก็จะพักๆละ หลังจากนี้ก็จะทยอยทำนักเตะทีมอื่นออกมาบ้างนะครับ เพราะว่า กลัวเพื่อนๆจะเบื่อกันสักก่อนนั่นเองนะครับ มาดูแผนที่ผมใช้รีวิวกันดีกว่านะครับสำหรับ Ryan Giggs เดี๋ยวผมพาไปดู stat ก็ นี่ฮะกด pause แล้วก็ปรับตามได้เลยนะครับ อ่ะมาดูตำแหน่งบ้างครับ Ryan Giggs ครับเล่นปีกซ้ายนะครับ แต่ว่าในความรู้สึกของผมผมว่ากิ๊กเล่น ซี เอ เอ็ม ได้นะ มีช่วงหนึ่งครับ ช่วงท้ายๆอาชีพแล้วตอนที่กิ๊กสามสี่สามห้าเนี่ย Ryan Giggs เนี่ยถอยมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวตัวกลางด้วยซ้ำนะ ซี เอ็ม เลยอ่ะยืนคู่กับคาลิกบ้างนะครับ ยืนคู่กับกองกลางตัวรับคนอื่นบ้างนะครับ ซึ่งกิ๊กก็ทำได้ดีนะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะผมว่าตำแหน่งที่เหมาะสมกับกิ๊กที่สุด ยังก็ต้องเป็นปีกซ้ายครับลองมาก็ ซี เอ เอ็ม นะครับ เพราะว่ากิ๊กเนี่ยมีการเลี้ยงบอลที่ดี มีความคล่องแคล่วที่ดี มีความเร็วที่ดีนะครับ แต่ว่าเปิดบอลดีมาก นะครับ ผมไปกับบอลก็ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เออผมไม่ได้เซตอะไรมากครับ เป็นขึ้น สาม ลง หนึ่ง นะครับ พวก ซี ซี ดี เอส อะไรพวกนี้ผมไม่ได้ตั้งอะไรเลย เพราะว่าอยากจะดู เอ ไอ ให้ได้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับ มาดู Ryan Giggs กันดีกว่าครับ ผมข้ามมาดูใน stat นี้เลยละกันนะครับสำหรับ Ryan Giggs นี่ฮะ เอ พี ยี่สิบสาม ครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตรนะครับ น้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัม รูปร่างผอมนะครับ ถนัด เท้าซ้าย สี่ อ่าเท้าเท้าซ้าย ห้า เท้าขวา สาม เมื่อกี้ผมสะดุดเพราะว่า ผมมาสะดุดตรงนี้ฮะ มันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากๆนะ เอาจริงๆว่า Ryan Giggs จะมี skill move สาม ดาว คือ ห้า ดาวก็ไม่น่าเกลียดอะเอาจริง อย่างน้อย สี่ ดาวก็ยังดีให้มาได้ไง สาม ดาว เห็นแล้วหัวจะปวดนะฮะตรงนี้ ส่วน skill ที่มีครับ มี Early Crosser นะครับ มี Finesse Shot นะ มี Long Passer ชุดอ่า Long Shot Taker มี skill เลี้ยง สอง skill แล้วก็พัฒนาการเปิดบอลเลียดให้ดีขึ้นนะครับ ความเร็ว speed ต้นดีครับ จบสกอร์ พลังในการยิงพอใช้ได้ ยิงไกลดี ยิงตำแหน่งดีครับ เปิดบอลดี ยิงโค้งดี เลี้ยงบอลดี เนี่ยคือดีหมดเลยนะครับ แต่ว่า พวก stat พวกความแข็งแกร่งอะไรเงี้ย สมดุลอาจจะไม่ได้ดีมาก ควบคุมอารมณ์ดีนะครับ ความอึดใช้ได้ นะครับ เป็นปีกที่เรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้เน้นจบเองมากนัก ส่วนใหญ่จะเป็นการเน้นสร้าง ระยะทางดึงตัวประกบสร้าง space แล้วก็จ่ายบอลหรือไปถึงเปิดบอลให้กับเพื่อนจบมากกว่านะครับสำหรับ Ryan Giggs ในปีนี้นั่นเองนะครับ เออประวัติณตอนนี้เนี่ยกิกส์เป็นผู้จัดการทีมชาติเวลส์นะครับแต่เหมือนจะอย่างไรก็ตามครับมาตัดเกรดกันดีกว่านะครับสำหรับไรอันกิกส์นะครับความเร็วครับเอาไปสี่ดาวครับเอ่อไรอันกิกส์เนี่ยดูเป็นนักเตะที่เร็วนะแต่ว่าผมว่าด้วยด้วยด้วยที่ skill มันสามดาวด้วยแหละทำให้ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบเลี้ยงบอลติดเท้าได้ดีขนาดนั้นอะพอมันโดนหารเฉลี่ยจากความเร็วลงมา มันก็เลยอยู่ที่ประมาณสี่ดาวครับคือไปกับบอลได้ดี skill move มีให้ใช้น้อยความคล่องตัวดีนะครับ speed ต้นใช้ได้ก็เลยประมาณสักสี่ดาวคือผมเองคาดหวังจากเขามากกว่านี้นิดหนึ่งนะครับการจบสกอร์ครับเอาไปสี่ดาวครับคือ ยิงดีกว่าที่คิดอะยิงดีกว่า stat นะครับแล้วก็เป็นคนที่ยิงปั่นได้ดีด้วยเพียงแต่ว่า เท้าขวาเนี่ยเลิกหวังเลยเท้าซ้ายก็ เอ่อคือถ้าจะเอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ใช่ตัวจบที่ดีนะครับสำหรับไรอันกิกส์นะครับความแข็งแกร่งเอาไปสามดาวครับตัวเล็กนะครับแล้วก็ โดนเบียดปะทะเนี่ยบอล กระชอกง่ายมากอันนี้ต้องระมัดระวังในการเล่นให้ดีนะครับ เรื่องข้อสี่ครับ เอ ไอ ครับ สี่ดาวเช่นกัน เป็นหนึ่งตัวที่เปิดบอลดีมากนะอยากให้เน้นเรื่องของการเปิดบอลจริงๆก็มาดูตัวนี้ได้นะครับเป็นคนที่เปิดบอลดีมากจริงส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือทำตามมาตรฐานในระดับดีนะครับผมท้ายที่สุดความคุ้มค่าเอาไปสี่ดาวครับ เฉพาะแฟนแมนยูนะ <laughs> แฟนทีมอื่นก็คงมาสักสามดาวครึ่งประมาณนี้ครับเพราะว่า คือมันเป็น มันช่วย support จิตใจด้วยการที่มีไรอันกิกส์ในทีมนะครับแล้วก็เขาเนี่ยจะได้รับ buff stat ที่เยอะขึ้นด้วยนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเล่น บวกห้าใน full team แมนยูอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าไรอันกิกส์น่าจะเก่งขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งได้เลยทีเดียวนะครับก็ลองพิจารณากันดูได้สำหรับไรอันกิกส์นะปีกสายเปิดบอลตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปดูในไฮไลท์ในเกมกันเลยดีกว่าครับแล้วค่อยตัดสินกันอีกหนึ่งรอบว่าจะชอบหรือไม่ชอบไรอันกิกส์ตัวนี้ครับผม เอาละครับนี่ต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์ของ Ryan Giggs นะครับ นี่ฮะเป็นปีกที่ เรียกได้ว่าใช้ทั้งฝีเท้านะแล้วก็มันสมองนะครับถ้าเกิดว่ากันด้วยสไตล์การเล่นของ Ryan Giggs จริงๆนะครับแต่ว่าพอมาในเกมครับ Giggs เนี่ยมีเข้ามาปีแรกนะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นปี ที ซี นะครับหลายๆคนเนี่ยตื่นเต้นมากเพราะว่า Giggs ในปีนั้นเนี่ยคือดีเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกเปิดนะครับการเลี้ยงบอลนะครับการจ่ายบอลคือดีมาก แล้วก็เช่นเดียวกันครับ Ryan Giggs ในปีนี้เนี่ยจุดเด่นของ Ryan Giggs ครับคือการเปิดบอลครับที่เรียกได้ว่ามีแบบเรดาร์อยู่ที่เท้าครับเปิดบอลดีจริงนะครับการเลี้ยงบอลก็ถือว่าทำได้ดีครับแต่อาจจะไม่ได้แบบดีมากเท่ากับปีกตัวท็อปๆในหลายๆตัวนะแต่ก็ต้องชี้แจงไว้ตรงนี้ครับว่า เอ่อ Ryan Giggs เนี่ยเป็นปีกที่เน้นส่วนผสมแล้วกันสำหรับในเรื่องของมันสมองแล้วก็พละกำลังนะครับ เป็นคนที่ฉลาดครับไม่จังไม่ฝืนจังหวะเกินไปนะครับแล้วถ้าเกิดใช้เขาแบบเทพๆเนี่ยผมบอกเลยว่า Ryan Giggs เนี่ย แหมจะเป็นตัวเปิดป้อนที่ดีมากๆเลยนะ แล้วก็ด้วยความที่ว่าเป็นปีกสายเลี้ยงครับ อยู่แล้วนะครับ ด้วยความที่ว่าเป็นปีกสายเลี้ยงอยู่แล้วเนี่ย มันจะทำให้เหมาะกับหลากหลายสไตล์การเล่นได้ไม่ยากครับ คือคุณไม่ว่าคุณจะถนัดการเลี้ยงตัดเข้ามาทำประตูหรือไม่ หรือว่าอยากเลี้ยงเข้าไปซัดเองมากอะไรเงี้ย แรนกิกส์ก็ทำได้ดีครับ เพียงแต่ว่า มันอาจจะไม่ได้สุดทางมากในเรื่องของการจบสกอร์นะครับ หรือว่าความแข็งแกร่งรวมไปถึงความเร็วอะไรที่แบบโอ้โหเป็นหนึ่งในใต้หล้าอะไรขนาดนั้นนะ คือตัวนี้ก็เร็วอะฮะ ก็เลี้ยงบอลดี นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้แบบที่สุดของที่สุดเท่านั้นเอง แต่จะเก่งนะ ถ้าใช้ใน full team แมนยูบวกห้านะครับ จะเก่งเลยแหละนะครับ คงไม่มีใครทำ full team เบลมั้ง อาจจะมีก็ได้นะ แกเรตเบล แรนกิกส์นะครับ แดเนียลเจมส์นะ คนละฝั่ง โอ้โห ได้ว่าเลี้ยงกันสะบัดหันแหลกนะครับ แต่ว่าอยากให้เน้นละกันว่าแรนกิกส์เนี่ยเป็นปีกที่ เป็นหน่วยเปิดป้อนที่ดี แล้วก็เป็นตัวทำเกมที่ดีได้ นะครับสำหรับแรนกิกส์อันนี้เน้นย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ เรื่องของความแข็งแกร่งเนี่ยเมื่อกี้พูดพูดกันเกินไปละว่าด้วยความที่ว่าตัวเล็กนะครับแรนกิกส์เนี่ยตัวประขนาดเนี่ยจะไปงัดกับพวกฟูลแบ็กที่แบบหนึ่งร้อยแปดสิบหนาๆกองหลังที่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบ เก้าร้อยเก้าสิบหนาๆเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับโดนชนกระแทกมีโอกาสบอลกระชอกแล้วก็เสียบอลสูงมากๆอันนี้ต้องชี้แจงไว้เลยนะครับการจบสกอร์ยิงได้เฉพาะเท้าซ้ายเท่านั้นนะครับเท้าขวาก็ คือเดายากอะคาดหวังยากคาดเดายากนะครับเพราะฉะนั้นก็ ลองพิจารณาดูแล้วกันแต่ถ้าเกิดใครมีเวลาซ้อมมาสักหน่อยเนี่ยผมว่าแลนกิกส์น่ากลัวนะ น่ากลัวเลยครับเป็นปีกที่น่ากลัวตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบสุดยอดเท่าปีกตัวอื่นเท่านั้นเองนะครับในเฉพาะในสไตล์ประมาณนี้นะครับมีตัวหลายตัวที่ให้เลือกแล้วกันก็ลองดูเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณผู้ชมแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ